ตอนนี้นะครับถ้ายุบพรรคเนี่ยนะครับผมนะอนุทินก็ไม่ได้กลัวอนุทินไม่ได้กลัวการซักฟอก คนอย่างหนูไม่ได้กลัวการซักฟอกอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะส้มก็แผลเยอะแดงก็แผลเยอะ นะจะแลกก็แลกได้แต่หนูมีไพ่ตรงนี้อยู่แล้วแต่หนูยังไม่แบหนูแบแค่ว่าตกลงแล้วยังไงมึงจะแลกไหมมึงซักฟอกกูยุบสภายุบสภามึงไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญมึงเอาไหมนะถ้ามึงเอาลองมาแต่มาที่มึงอ่ะแล้วมึงเป็นทุนเทาอ่ะ ชิบหายเลยทีนี้ทุนเทาให้ตังมา ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือก็คือความโง่ ที่มึงไม่รอบคอบ นะฮะหรือ เขาอาจจะให้ตังมึงมาสองล้าน แล้วมึงเอามาบริจาคสองแสนหรือเปล่า คืออันนั้นยิ่งชิบหายเลย คืออันนั้นยิ่งชิบหายเลยถ้าเขาตรวจไปปุ๊บเส้นทางเส้นทางการเงินต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆคืออะไร คือคือซวยเลย หนักเลยจากมึงไปเล่นกันจอมพลังจากมึงไปเล่นกองทัพมึงโดนล่อซื้อเอง แล้วมึงไม่ต้องมาบอกว่าโดนกลั่นแกล้งมันไม่ใช่โดนกลั่นแกล้ง นะครับนี่คือความโปร่งใสของมึง นะฮะนี่คือความโปร่งใสของมึงนี่คือความที่มึงไม่รอบคอบ นะครับมึงจะบริหารประเทศแค่เรื่องแค่นี้มึงไม่รู้เนี่ยนะครับชิบหายนะฮะแล้วตลกมากเลยนะครับ <coughs> เวลาพี่ไปบริจาคให้พรรคประชาชนเนี่ยนะครับมันจะเขียนว่าท่านได้บริจาคเสร็จสิ้นแล้วนะฮะเพื่อร่วมเป็นเจ้าของพรรคประชาชน ว่าพรรคประชาชนขอบคุณพี่ลิลินมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย นะเพราะพรรคประชาชนไม่ใช่พรรคของคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่งแต่เป็นพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงแต่เวลามึงเลือกหัวหน้าเท้งขึ้นมามึงถามประชาชนมึงหรือยัง มึงเคยเอาประชาชนที่มึงบอกว่าเป็นเจ้าของพรรคไปร่วมประชุมพรรคในการกำหนดทิศทางพรรคมั่งหรือยัง มึงเคยเอาประชาชนด้อมส้มที่บริจาคให้มึงเนี่ยไปนั่งประชุมผู้บริหารพรรคไหม มึงเคยทำอย่างนั้นไหม มึงไม่เคยทำ นะครับเพราะมึงรู้ว่าประชาชนเหล่านั้นไม่ได้มีความรู้ นะฮะ <coughs> แล้วมึงมานั่งบอกว่าเป็นพรรคของประชาชนนู่นนี่นั่นต่างๆถ้าเกิดว่า มึงสามารถเปิดให้ประชาชนเข้าไปขี้ไปเยี่ยวได้ตลอดเวลาไหมล่ะ เสรีไหมเสรีที่มึงว่าไง นะครับมันทำไม่ได้ <coughs> สุดท้ายก็มาตอแหลว่ายึดโยงกับประชาชนยึดโยงอะไร อะไรที่เรียกว่าคำว่ายึดโยง มึงไม่ได้ยึดโยงอ่ะมึงยึดทรัพย์เขา นะฮะ ไม่มีหาอะไรที่มึงยึดโยงเลยยกเว้นในกรณีที่มึงจะขอรับบริจาคจากประชาชนนั่นคือเรียกว่ายึดโยง นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับก็เรื่องของ สี่สิบสี่ สส นะฮะที่คาดการว่ามันจะจบเช่นไรนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่านะฮะมันใกล้นะฮะมันใกล้ฤดูกาลที่อาจจะใกล้เลือกตั้งซึ่งไม่รู้จะได้เลือกตั้งจริงหรือเปล่า นะครับนะฮะเพราะนั้นผมก็ไม่รู้นะครับเพราะบอกแล้วว่านะฮะคนที่กวนตีนเนี่ยนะครับคือหนู สี่สิบสี่ สสนะฮะความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความยุติธรรมคืออะไรครับคือให้มันร้อนรนการร้อนรนของมันคืออะไรครับขอบคุณนะครับพี่ใกล้ลุงนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะการร้อนรนของมันคืออะไรครับคือเมื่อศาลลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆคำถามคือมึงจะจัดทัพกันยังไง แล้วทัพมึงอาจจะไม่เหลือคนในทัพก็ไม่รู้นะฮะ ถามว่าส้มจัดทัพพร้อมยัง นะถ้าส้มถ้าส้มบอกว่าจัดทัพพร้อมแล้วพร้อมให้อนุทินยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วสี่สิบสี่สสอาจจะดำเนินคดีไปเลยก็ได้และดำเนินคดีคือไม่ได้ดำเนินคดีพร้อมกันสี่สิบสี่คนนะดำเนินคดีรายบุคคล คือถ้าพร้อมกันทั้งเข่งเนี่ยมันง่ายไงตัดสินปุ๊บสี่สิบสี่รอดไม่รอดปุ๊บมันหาสมาชิกพรรคใหม่ได้เลยอันนี้รายบุคคล นะฮะรายบุคคลต้องรอทีละคนแล้วเกิดว่าไอ้นี่หลุดไอ้คนที่สองจะหลุดไหมไอ้คนที่สามจะหลุดไหมไอ้คนที่สี่จะหลุดไหมชิบหายเลยทีนี้ไม่รู้จะตั้งพรรคกันยังไงเลยทีนี้ เลือกไปเลือกมาสรุปแล้วพอได้สี่สิบอ่าพอจัดทัพเสร็จแล้วปุ๊บเลือกตั้งใหม่ปุ๊บอ้าวศาลตัดสินว่าไอ้สี่สิบสี่เหลือแค่สี่คนเอาชิบหายเลยทีนี้ และไอ้เหลือแค่สี่คนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสี่คนนั้นไปคุยอะไรกับศาล หรือไปคุยอะไรกับกับบางคน นะฮะไปคุยอะไรว่าเอ้ยมึงจะเอาไหม นะครับมึงจะนะฮะมึงจะทำตามกูไหม นะครับมึงจะเล่นตามเกมกูไหมถ้ามึงเล่นตามเกมกูถือว่าช่วยชาติ นะฮะกูให้มึงรอด นะครับเออแต่ถ้ามึงไม่เล่นก็ไม่เป็นไรปิ้วมึงเลือกเอามึงไม่ต้องทำอะไรมากแค่ส่งข่าวให้กูพอว่ามันทำอะไร คือไม่รู้อันนี้ผมเดาล้วนๆนะครับ นะฮะชิบหายละนะฮะพูดมากไปโดนด่าอีกที โกหกทั้งนั้นแหละครับ ทำไมต้องสี่สิบสี่ทำไมต้องรายบุคคลไปคิดดูเอานะครับก็ต้องคุยก่อนนะฮะเอาไหม นะครับก็เหมือนกันพรรคแดงเหมือนกัน นะฮะตอนนี้เห็นไหมล่ะกลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่างูเห่าแม่งเลื้อยเข้าพรรคภูมิใจไทยเต็มไปหมดเลย เห็นไหมล่ะแม้กระทั่งนายรอดเรารอดยังจะไปเลยอ่ะ แต่ที่ผมพูดเนี่ยคือผมโกหกนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยแม้แต่นิดเดียวคือกบมโนมันพูดไปเรื่อย นะครับแล้วพี่คิดดูถ้าพี่เป็นส้มพี่จะจัดทัพยังไงอ่ะกูจะจัดทัพแม่งก็ไม่ตัดสินสักทีนึง นะฮะแล้วทำยังไง นะฮะแล้วคนที่เป็นหัวหน้าแม่งก็คืออยู่ในสี่สิบสี่สสด้วย นะสี่สิบสี่สสแม่งมีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลย แล้วเอายังไง ตะไบกันไกรหรืออะไรยังไง นะฮะก็ไม่รู้ นะครับเพราะนั้นก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วคืออะไรยื้อไปเรื่อยยื้อไปเรื่อยยื้อไปเรื่อยนะฮะมันก็เลยทำไง มันก็เลยไม่กล้าให้หนูยุบสภาตั้งแต่แรกที่มันดันหนูขึ้นมาเพราะอะไรเพราะมันเองยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมในเรื่องของชื่อเสียงเพราะตอนนี้มันมีชื่อเสีย นะเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ ทหารมาแรงกระแสทหารมาแรง นะฮะตอนนั้นกระแสมันก็ลดลง นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยดิวไว้สี่เดือนแต่พอสี่เดือนไปไปมาปุ๊บศาลก็ยังไม่ตัดสินอีก ศาลน่าจะงานเยอะครับ นะเห็นไหมนะครับพอศาลไม่ตัดสินนะฮะสลิมอย่างพวกพี่ๆก็เบื่อ เบื่อน้องกบเบื่อเหมือนตอนพรรคพรรคเพื่อไทยอะ น้องกบพี่เบื่อจังเลยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนู่นนี่นั่นต่างๆเขาไม่ได้สนใจพี่นะครับเขาไม่ได้สนใจพี่นะครับเขาจะให้พี่เบื่อไปเรื่อยจนเห็นสันดานมันนั่นแหละ นะฮะจะเคลียร์พรรคพรรคหนึ่งมันเคลียร์ไม่ได้ยาก นะครับแต่จะเคลียร์ยังไงให้ประชาชนเห็นด้วย นะครับเขาเรียกว่า นะฮะต้องให้มันลองบริหารนะครับนะฮะแล้วพอมันบริหารไปปุ๊บเนี่ยมันใช้งบประมาณไปแจกตรงแจกตังไปเห็นไหมอยู่ๆก็เอาคืน นะฮะงงมากเลยนะครับและตอนนี้นะครับถ้ายุบพรรคเนี่ยนะครับผมนะอนุทินก็ไม่ได้กลัวอนุทินไม่ได้กลัวการซักฟอก คนอย่างหนูไม่ได้กลัวการซักฟอกอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะส้มก็แผลเยอะแดงก็แผลเยอะ มึงเล่นเขากระโดงมันก็เล่นสนามกอล์ฟอัลพาย นะฮะมึงเล่นเขากระโดงเดี๋ยวมันก็ไปตั๋ว พี เอ็น อีก เพราะตั๋ว พี เอ็น เนี่ยนะครับนะฮะเคสคล้ายๆกับพ่อมันเลย เพราะฉะนั้นนะจะแลกก็แลกได้แต่หนูมีไพ่ตรงนี้อยู่แล้วแต่หนูยังไม่แบหนูแบแค่ว่าตกลงแล้วยังไงมึงจะแลกไหมมึงซักฟอกกูยุบสภายุบสภามึงไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญมึงเอาไหมนะถ้ามึงเอาลองมานะไอติมก็ร้อนรนแล้วหูไอติมก็ร้อนรนอย่ายุบนะถ้ายุบแสดงว่าคุณจะหนีการตรวจสอบนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหนูไม่ได้กลัวนะหนูแค่กวนตีนมึงว่ามึงจะเอาไหมมึงกล้าแลกไหม นะถ้ามึงบอกว่ายังไงมึงก็ฟอกจะยุบมึงก็ฟอกก็เดี๋ยวรู้กันแค่นั้นเอง นะใช่ครับหนูยังไม่กลัวทรัมป์เลย นะเพราะบอกแล้วนะครับว่าใครก็แล้วแต่ที่ยอมเป็นหมากให้เดินนะฮะแบ็คดีทั้งนั้น นะครับแล้วหนูทำไมบอกว่าหนูยังไม่ยุบเพราะหนูบอกแล้วว่าหลังบ้านตอนนี้พร้อมมาก ผมพูดเรื่องเนี้ยไปเนี่ยนะครับก่อนที่หนูจะมาพูดอีกว่าให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ นะครับระหว่างนี้ไปเนี่ยนะครับหนูจัดทัพได้ดีมากและผมก็คิดว่าหนูไม่ได้จัดทัพเอง ถ้าพี่มองกลยุทธ์จริงๆคืออะไรหนูลอยตัวนะครับอยู่ในช่วงของเจรจาต่างๆลอยตัวไปสูงมากนะครับสุภจีทำงานไปนะครับดิวนู่นดิวนี่ดิวนั่นใช้เวลาสี่สิบห้าวันในตำแหน่งกระทรวงพาณิชย์นะฮะขายข้าวให้ไทยได้หกแสนตันนะครับไม่พอก็ไปลุยตลาดข้าว ยู เอส อีกนะครับถกการนำเข้าไทยสหรัฐรับมือภาษีทรัมป์อีกนะฮะแล้วไม่พอแค่นั้นครับผมนะฮะชาวนาก็ได้ยิ้มอีกเพราะราคาข้าวพุ่งสูงขึ้น นะข้าวเปลือกนะครับหอมมะลินะรับสูงรับซื้อสูงสุดตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน นะฮะแล้วก็มาแล้วมีโครงการคนละครึ่งและโครงการคนละครึ่งดันยอดข้าวถุงเพิ่มขึ้นอีก เพราะคนที่ไปซื้อข้าวถุงก็ได้ใช้โครงการคนละครึ่ง